เย็นใส่ไปได้เลย
shake เย็นก็คืออันนี้คือเห็นไหมคะนี่คือน้ำเย็นปกติอันนี้คือน้ำประมาณเท่าไหร่เอ่ย
ประมาณอยู่ที่ 80ค่ะ
80 ใช่ไหมคะโอเค shake เย็นก็คือโอเคเราจะ
แล้ว
เดี๋ยวก่อนนี้มันเกินไปแล้วนะเดี๋ยวขออนุญาตถอดหน้ากากเพราะเดี๋ยวต้องดื่มนะคะ คือปกติเรารู้สึกว่าโกโก้อะมันละลายในน้ำร้อนเท่านั้นแต่อันนี้เราจะชงเป็นเย็นเราจะชงให้ดูนะคะ
ค่ะ
นี่ก็คือสามารถที่จะใส่ลงไปแบบนี้ได้เลยเหรอคะ นี่6ด้วยนะคะ6ด้วย เอาจริงๆเราก็ยังนึกภาพกันไม่ออกนะ พอนี่ เช็คให้ดู แค่นี้
เช็คเช็ค แรงๆเหมือนโฆษณาเหมือนโฆษณา
แรงๆ เอาแรงๆใช่ไหมคะเอาถึงคุณไปเลยไหมคะเอาไหมคะ เอาในโฆษณาในโฆษณา ดิฉันบอกไว้ตรงนี้เลย ถ้ามีโอกาสได้ดูโฆษณา ChameSyeCocoa บอกเลยว่าคอเคส4 วันเลยนะคะ พูดจริงๆเพราะไม่คิดว่าตัวเองจะเต้นแรงขนาดนั้นเหมือนกันแต่นี่ละลายแล้ว เฮ้ย ละลายแล้ว กินเป็นเย็นก็ได้เหรอเนี่ยเนี่ย โอ้โห อร่อยมากมากเลยอ่ะ โอ้โหรสชาติมันดีเหมือนหน้าตาพรีเซนเตอร์ เครื่องดื่มอะไรเนี่ย ดีมาก